สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระศุกร์ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนวินาศเป็นตำแหน่งเทวีโชคของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดผลในด้านใดกับคุณบ้าง ในช่วงไพ่ Tarot จะบอกอะไร ชาวลัคนาราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวม อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลัก หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกุมภ์ในการเลือกไพ่สิบใบ ขอให้คำทำนายออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ หนึ่ง เลือกให้หมดก่อนเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ภายใต้สำรับสามถ้วย สามถ้วยคือการเฉลิมฉลอง การได้รับสิ่งดีๆ ไพ่ใบแรก โอ้ Five of Swords ห้าดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็ Chariot การต่อสู้ การเอาชนะ การตัดจบบางสิ่งบางอย่าง The Moon อ๋อ ขอโทษค่ะ Two of Swords การมีญาณหยั่งรู้ เหมือนคุณเป็นผู้หยั่งรู้นะ คุณมี Sixth Sense มีเซนส์สัมผัสที่ดี หรือช่วงนี้คุณอ่านคนออก หรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันในเรื่องของโลกออนไลน์ สี่เหรียญขึ้นมา แล้วก็เด็กถือเหรียญ Queen of Wands แล้วก็ Nine of Pentacles เก้าเหรียญค่ะ ความร่ำรวย การมีความสุข Nine of Cups Nine of Cups หมายถึงความร่ำรวย การมีเงินมีทอง The Magician ความรอบรู้ แล้วก็ Six of Pentacles คุณมีเซนส์สัมผัสที่ดี มองคนออก พร้อมที่จะ เป็นผู้ที่พร้อมอะค่ะ พร้อมในทุกๆด้าน คนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่หยุด ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ แล้วก็เป็นคนที่กระตือรือร้น เป็นคนที่พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จ เป็นคนที่พูดเก่ง เหมือนกับ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยเจอปัญหาต่างๆ คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยความสามารถและก็สมองสองมือของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของความรักขอเลือกไพ่ของความรักไว้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูนะ สองใบ แล้วก็ ไพ่บทสรุปของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนวินาศเป็นตำแหน่งเทวีโชค หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ จากหน้าไพ่นะคะ คุณมี energy ที่ อยู่ในบริบทของความเป็นคนที่ชอบ ชอบอยู่เงียบๆ ชอบเอ่อสันโดษหรือคือสี่เหรียญคือการชอบอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายในเรื่องส่วนตัวใน safe zone ของคุณ คุณเป็นคนที่เก็บเงินเป็น เป็นคนที่เคยผ่าน ความยากลำบากมาก่อนเนาะ กว่าที่จะได้เก็บเงินเก็บทองอาจจะเป็นผู้ให้มาก่อน เป็นคนที่ มองถึงโอกาสในเรื่องของการหาเงินทอง อาจจะสมองคุณยังคิดอยู่ในเรื่องของการหาเงินหาทอง การพยายามสร้างตัวเองให้มีความร่ำมีความร่ำรวย หรืออาจจะโฟกัสกับสิ่งที่คุณอาจจะอยากได้อยากมั่งอยากมี คุณดูมีความสำเร็จมาก่อน หรือเป็นคนที่โฟกัสกับความสุข แล้วก็ เป็นคนถือตัว คุณอาจจะแต่งตัวเก่งอยู่ในวงสังคมที่คล้ายๆกัน แต่งตัวเก่งกินหรูอยู่แพง แต่ช่วงนี้คุณน่าจะมีความมัธยัสถ์ประหยัด แล้วก็พยายามต่อสู้กับในเรื่องของการเงิน การอยากมั่งอยากมี การอยากมีเงินทอง คุณเหมือน เอ่อ Six of Cups จะได้ไปช่วยเหลือใครหรือเปล่าในเรื่องของการเงิน หรือคุณอาจจะถูกหยิบยื่นกันถูกช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือบางท่านอาจจะ ได้ตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตความ toxic การ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น การแข่งขันในเรื่องของการทำงาน เหมือน คุณ จะเป็นผู้ชนะ เอาชนะกับอริศัตรูคู่แข่งได้ แล้วก็สามารถที่จะนำพาตัวเองไปสู่จุดที่สูงที่สุด การได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือการได้ ทำอะไรหลายๆอย่าง คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว แล้วก็พยายามที่จะ ทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันด้วย คุณถูกสนับสนุนช่วยเหลือ คุณถูก support คุณจะทำอะไรก็ได้ แล้วก็ถูก ผลักดันในบางคน บางคนก็อาจจะกระโจนเข้าไปทำในเรื่องของโลกออนไลน์ มีความโดดเด่น แล้วก็คุณสามารถทำออกมาได้ดี มีคนสนับสนุนช่วยเหลือ มีคนชอบ มีการงานที่มั่นคง บางท่านก็ บางท่านก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆ เป็นช่วงที่คุณจะได้เจรจาติดต่อ เจรจาค้าขาย หรือใช้วาจาใช้คำพูดมากขึ้นในช่วงนี้ มีความสำเร็จเกิดขึ้นด้วย ภพวินาศคือภพลึกลับลี้ลับ หรือคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันในเรื่องของศาสตร์มูเตลูหรือ อะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับต่างชาติ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้เดินทางไกลบ่อยๆ การเดินทางไกลการติดต่อประสานงานต่างประเทศ หรือการดีลงานกับต่างชาติมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ถึงจะมีอริศัตรูบ้าง เพราะว่าดาวอังคารที่อยู่ในภพเรือนอริเล็งมาที่ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพเรือนวินาศ มันมีความอุปสรรคบ้าง มีความเหนื่อยบ้าง ดาว อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ การงานต้องบุกตะลุยหน่อย ต้องสู้หน่อย ต้องพบปะผู้คนเยอะ ต้องเอ่อเจอกับคู่แข่ง เจอกับปัญหาหน่อย แต่ว่าก็จะประสบความสำเร็จ เพราะคุณเป็นคนที่มากประสบการณ์ มีความสามารถสูงศักยภาพในเรื่องของการงานดีมากๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะเอาชนะกับอริศัตรูได้ แล้วก็ผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้ในเรื่องของงาน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของงาน คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าตั้งใจแล้วก็แน่วแน่กับมัน แล้วคุณก็จะเอาชนะ หรือไม่ก็เป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้นก็ได้ในช่วงนี้อาจจะอยากทำในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ มี passion มีกำลังใจ มีกำลังกาย มีความคิดที่มุ่งมั่นกับมัน ประสบความสำเร็จมากๆ The Sun ขึ้นมา การงานโดดเด่น คุณจะเป็นที่โดดเด่น เป็นที่รู้จัก แล้วก็ ดาวอาทิตย์ยังอยู่ในภพเรือนลาภะด้วย ภพเรือนลาภะดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนปัตตนิ ปัตตนิลาภะ คู่ค้าคู่ขายคู่สัญญาดี เกิดโชค เกิดลาภ เกิดเงิน เกิดทอง เกิดลาภผล เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็น เรื่องของการถูกอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ก็ได้ในบางคนนะคะ ถูกเกื้อหนุน ถูกผลักดัน ถูกอุปถัมภ์ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็รู้สึกว่าไม่คาดฝัน เป็นสิ่งที่คุณไม่คาดฝันว่าจะได้ แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณจะมี การ ได้รับหน้าที่รับผิดชอบที่มากขึ้น อาจจะมีความวิตกกังวลความเครียด ที่มันจะเกิดขึ้นด้วย ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย คุณอาจจะทำงานเยอะ พักผ่อนน้อย นอนไม่หลับ พลังงานของคุณในเรื่องของร่างกายอาจจะตก อาจจะทำงานได้ไม่ดีก็ได้ เหมือนกับต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ การงานยังไงก็ดีค่ะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน เดอะซันขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร การเงินจากที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่เก็บเล็กผสมน้อย เอ่อ กินไม่หรูอยู่ไม่แพง ทำให้การเงินของคุณฟื้นตัว มีความมั่นคงในเรื่องของรายได้ บางท่านก็ อาจจะทำงานที่ทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ การโลจิสติกส่งออก ค้าขายต่างประเทศ ดีลงานต่างชาติ มีเกณฑ์ได้เงินจากต่างชาติ มีเงิน มีเกณฑ์ได้เงินจากรอบทิศทาง ด้วยคำพูด การสื่อสาร การเจรจา การต่อรอง การเป็นนายหน้า การ เอ่อ เหมือนถูกผลักดัน ถูกอุปถัมภ์ มีคนที่เป็นแบล็คให้คุณ เป็นผู้ใหญ่ช่วยเหลือหนุนนำ ทำให้การงานของคุณออกมาได้ดี แล้วก็ทำให้ได้เงินดีด้วย บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับสายงานของการพูด สายงานที่อยู่ในโลกออนไลน์ ใช้คำพูด ใช้วาทศิลป์ มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นโด่งดัง ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำได้เงินได้ทอง บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับอาหารการกิน ช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้น เหมือนคุณก็ใจดี อาจจะแถมบ้าง ทำโปรโมชั่นบ้าง โอ้ ปังมาก ช่วงนี้การเงินเข้ามาหลากหลายทาง บางท่านอาจไม่ได้ทำงานอย่างเดียว ได้เงินจากหลากหลายทาง ช่วงนี้ก็กินหรูอยู่แพงได้เนาะ การเงินดีมากๆค่ะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของ งานของคุณ ทำให้การเงินของคุณ ได้เงินเยอะ ดาวศุกร์ให้ในเรื่องของการเงินการทองอยู่แล้ว อาจจะได้เงินจากการสนับสนุนช่วยเหลือแบบลับๆก็ได้ เป็นงานที่เกี่ยวกับโฆษณา การเป็นนายหน้าแบบนั้นก็เกิดขึ้นได้ ได้เงินได้ทองเข้ามา แฮงแมน การเป็นหนี้เป็นสินก็จะเข้ามาด้วย อาจจะอยากซื้อบ้าน อาจจะอยาก ได้สิ่งที่คุณอยากปรารถนา การเป็นหนี้เป็นสิน เป็นบ้านเป็นรถเป็นอสังหาก็ได้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงิน แต่ก็ เสียเงินกับ การอยากได้ของคุณ แต่คุณจะจัดการปัญหาในเรื่องของการเงินได้ดีนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะหลุดพ้นจากภาระหนี้สินก็ได้ในบางท่านอาจจะได้เงินได้ทองมาโปะหนี้โปะสิน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากคำพูด การต่อรอง การดิว การเจรจา มีเกณฑ์ได้เงินได้ทอง บางท่านก็อาจจะเสียเงินกับบุตรบริวารลูกหลาน แต่คุณจะสามารถจัดการปัญหาได้อย่างดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของความรัก Listen to your intuition เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง สัญชาตญาณภายใน ในเรื่องของความรัก คุณจะรู้คำตอบว่า say yes หรือ say no ในเรื่องของสัญชาตญาณของคุณ คุณจะรู้ได้ด้วยความรู้สึกของคุณเอง เชื่อในความรู้สึกจากภายใน intuition เนาะ แล้วก็คนโสด อาจจะมีความรักเข้ามา หรือ เป็นช่วงที่คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการเงินก็ได้ ไม่ได้ พอไพ่ถ้วยขึ้นเก้าถ้วยใบเดียว แล้วก็สามถ้วย คุณอาจจะสนุกกับการทำงาน การได้เก็บเงินเก็บทอง รู้สึกว่าอยากจะมีความร่ำรวย สนุกกับการทำงานมากๆ แล้วก็หาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทองในช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณ อาจจะไม่ได้พุ่งเป้ากับในเรื่องของความรักเนาะ ถามว่าจะมีเข้ามาไหม อาจจะเป็น ในเรื่องของ มีคนเข้ามาจีบ แต่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัส เพราะเก้าถ้วยก็คือความเจ้าเสน่ห์ของคุณเนาะ จะดึงดูด ความรักเข้ามา เป็นความรัก ซ้อน หรือเป็นความรักจากเพื่อน หรือเป็นความรักที่คุณจะได้เจอจากการสังสรรค์ การ เจอกันจากเพื่อนก็ได้ในบางคน หรือเจอกันจากการเดินทางก็ได้ จะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเข้ามาจีบคุณ แต่คุณอาจจะยังเซโนอยู่ อาจจะเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง ถ้ามีความรักจริงๆ คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่อะไรประมาณนั้น ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณน่าจะ มีแผนการเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัว พยายามที่จะโฟกัสในเรื่องของการเงินเนาะ เพราะว่า เหมือนคุณกำลังเก็บเงินเก็บทองเพื่ออนาคต แต่ว่าคู่ของคุณก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการ ทำอะไรแบบสบายใจ ไม่ได้คาดหวังหรือไม่ได้ ไม่ได้ เดือดร้อนอะไร ก็ยังใช้ชีวิตแบบ Play girl play boy ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ ไม่ได้คิดที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์หรือคือไม่ได้มองถึงอนาคตการเป็นครอบครัวที่ยั่งยืน อาจจะ อาจจะคบกัน โดยที่ไม่มีข้อผูกมัดหรือไม่มีคำตอบใดๆจากเขา ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดความสัมพันธ์ หรือ เคลียร์กันแบบหนักมากๆ มีเกณฑ์ที่ทะเลาะกันแบบใหญ่โต มีเกณฑ์ที่คุณจะรู้ด้วยความรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่เข้ามาปกป้องดูแลคุณหรือให้ความรักที่มีความมั่นคงได้ คุณอาจจะโฟกัสกับการ ทำงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะจบจากเลิกลากับคนคนนี้สูงมากๆ เพราะคุณมีความพร้อมในทุกๆด้าน ไม่จำเป็นต้องมีเขาคุณก็อยู่ได้ คุณเป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็มีฐานะในการเงินด้วยส่วนหนึ่ง ก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ โฟกัสกับการงาน ปิดกั้น บล็อกปิดกั้นกันไป ห่างๆกันไป ตอนนี้คุณมีความสุขกับเพื่อน กับ ครอบครัว มีความสุขกับการทำงาน ตอนนี้เป็นความโดดเด่นมากๆ ก็คือในสายงานของคุณ การทำงาน การลงมือทำการหมกมุ่นกับงาน อยู่กับโลกส่วนตัวของตัวเอง ดูคุณปิดกั้น แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น มันเป็นความสุขที่ คุณรู้ว่านี่คือความสุขแท้จริง ถ้าคนที่เขาจะรักคุณจริงๆ เขาจะรับคุณได้ทุกๆอย่าง แล้วก็เอาใจใส่คุณ ไม่ใช่ต้องให้คุณรอ หรือไม่ก็ ไม่ได้ มีการเติบโตในเรื่องของความรักเลยค่ะ เหมือนคุณรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยู่ในบริบทของการเป็นโสดอีกครั้ง มีเกณฑ์ที่คุณจะมีความสุขกับเพื่อนกับ การทำงานมากกว่าเนาะ ค่ะ ในเรื่องของความรักของคนมีคู่ คุณน่าจะ รู้สึกอยาก อยากอยู่นิ่งๆบ้าง ไม่อยากวุ่นวายกับคู่ของคุณ หรือรู้สึกห่วงเนื้อห่วงตัวหรือเปล่าในช่วงนี้ เพราะดูเหมือนกับคุณโฟกัสกับ การหาเงินทอง การอยู่โลกส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวาย ส่วนคู่ของคุณก็อาจจะหลั่นล้าไปวันๆ ไม่ ไม่ได้ มองถึงการแบบ ต้อง เหมือนกับชีวิตมันมีความสบายใจอะ อยู่กันแบบมีความสุขไม่ได้หวือหวา หรือไม่ได้ มีในเรื่องของ อะไรที่มันประเด็นปัญหาใหญ่ๆ มันมีแค่ในเรื่องของ เอ่อ ความ เอาชนะกัน พูดจา ทิ่มแทงกัน หรือ ชอบทะเลาะกันน่ะ แต่ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องใหญ่เรื่องโต กับการนอกใจหรือกับการมี อะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆ เพราะคุณรู้ด้วยความรู้สึกว่าคุณไปในทิศทางเดียวกัน เป็นชาริออตนะคะ ไปในทิศทางเดียวกัน ความรักไปในทิศทางเดียวกัน แต่ชอบแค่ จะเถียงกัน จะ ใช้คำพูดที่มันรุนแรงเวลาทะเลาะกัน แต่คุณก็กลับมาดีกันได้ในทุกครั้ง เหมือนกับว่าช่างพูดกันทั้งคู่เนาะ อาจจะพูดแบบว่าเถียงกันอะไรประมาณนี้ แต่ความรักก็ยังโอเคอยู่ เหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการแบบ มีเรื่องของการเฉลิมฉลอง การไปเที่ยว การไป อาจจะเดินทางบ่อยขึ้น ไปไหนมาไหนด้วยกันเยอะขึ้น ไปเที่ยว ไปทำบุญ อะไรประมาณนี้ มันมีเกณฑ์ที่แบบจะทำอะไรด้วยกันเยอะขึ้น แล้วก็ ไปในทิศทางเดียวกัน หรือบางท่านก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันก็ได้ เพราะภพเรือนวินาศอาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะ เอ่อ บางท่านก็อยู่ไกลกันอยู่แล้วเนาะ เป็นช่วงที่คุณจะได้กลับมาหากันก็ได้ในบางท่าน ก็มีเกณฑ์ที่ความรักจะค่อยๆดีขึ้น หรือเอ่อไปทำบุญทำทาน หรือเป็นช่วงที่คุณจะมีความรักความเมตตาให้กันและกันมากขึ้น ทนุถนอม หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณจะ ได้รับการเปย์ ได้รับสิ่งของที่มีมูลค่าเป็นของขวัญของรางวัลให้คุณแบบนั้นก็ได้ คนรักอาจจะเปย์คุณมากขึ้นในช่วงนี้ก็ได้ ดูมันมีความสุขนะคะ คุณเป็นแบบเก้าเหรียญ ส่วนเขาเป็น เก้าถ้วย การเป็นคู่แท้ถึง เหมือนคุณจะไม่เอ่อไม่เอาความทุกข์มาใส่กันในช่วงนี้ จะพูดไปไปในทางเดียวกันจะให้ความรักที่มีความสุขซึ่งกันและกันคุณจะไม่ได้อยู่ในโหมดของห้าดาบอีกเหมือนคุณทะเลาะกันจบไปแล้วตอนนี้ก็อยู่ในโหมดของความสุขความ พิรมอภิรมสมหมายในเรื่องของห้วงอารมณ์ของความสุขค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ บทสรุปเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนวินาศ ได้โชคได้ลาภได้บุตรบริวาร มีเกณฑ์ได้ บุตรบริวารเข้ามานะคะในบางคนหรือถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะได้ จะได้มีลูกก็ได้ในบางคนนะคะมีเด็กเข้ามา เจ้าที่เจ้าทางร่มเย็นที่อยู่อาศัยบ้านเรือนคุ้มครองดูแล สองดาบขึ้นมาคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณมีเซนส์สัญชาตญาณสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น ในช่วงนี้อาจจะรุนแรงอาจจะรู้สึกได้ถึงท่านหรือคุณอาจจะฝันเห็นก็ได้ เหมือนเจ้าที่เจ้าทางจะมาบอกในสิ่งดีๆ ได้โชคได้ลาภจากท่านก็ได้นะคะ พระพิราพนาฏศิลป์ดุริยางค์ศิลป์ปราศจากอาถรรพ์ พระพิราพมาเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่มันคลุมเครือในดวงชะตาหรือ เป็นช่วงที่คุณจะได้ถูกกำจัดปัดเป่าหรือ ความรื่นรม กันได้สังสรรค์ การไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันในเรื่องของ สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรต่างๆคุณอาจจะรับรู้หรือรู้สึกได้ในช่วงนี้ก็ได้หรืออาจจะไปได้ได้ไปไหว้ได้ไปสักการะท่านก็ได้นะคะพระพิราพ โอพระพิฆเนศ บางท่านก็อาจจะ บูชาท่าน เป็นช่วงที่องค์ท่านจะขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นอุปสรรค การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับคุณบางท่านอาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุน พอพบเรือนวินาศสิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นจะเกื้อหนุนคุณหรือเป็นช่วงที่ คุณจะมีเซนส์สัญชาตญาณที่ มันรุนแรงเนาะอาจจะ สัมผัสได้ถึง ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุน คุณจะรู้สึกได้ว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นความสำเร็จความก้าวหน้าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของคุณจะเริ่มต้นด้วยดีอุปสรรคต่างๆจะถูกคลี่คลายคุณจะถูกปกป้องจาก เจ้านายก็ได้จากผู้ใหญ่ก็ได้ถูกเกื้อหนุนจาก คู่อุปถัมภ์คู่มิตรคู่สัญญาคู่ค้าคู่ขาย ขายของได้เงินได้ทองเอ่อถูกเอ็นดูถูกอบอุ้มก็ได้ในบางท่านนะคะการงานดูโดดเด่นได้รับสิ่งที่ดีๆเหมือนกับว่าไม่เคยได้รับมาก่อนคุณจะรู้สึกได้ค่ะด้วยสัญชาตญาณของคุณเองว่าเออมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะเหมือนกับมีความอุ่นใจ ถูกอุปการะถูกเอ็นดูจากผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภด้วยนะคะในบางท่านค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ